อุ๊ย ณเดชน์เปิดภาพหวานจูบปากญาญ่า โมเมนต์ฉลองวันครบรอบ เพิ่งจะออกมาอัปเดตเรื่องแต่งงานในรายการสามแซ่บเลย สำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ที่บอกถึง plan แต่งงานกับญาญ่าอุรัสยา ว่าปีหน้าจะเริ่ม plan มีถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง แบกขาตั้งกล้องไป ไม่ก็จ้างช่างภาพมือสมัครเล่นที่ต่างประเทศ ถ่ายตามเมืองเล็กๆ ส่วนงานแต่งคิดว่าน่าจะมี สาม ที่ มีพิธีขันหมากอีสานที่ขอนแก่น แต่งจริงที่นอร์เวย์ งานที่ไทยก็กรุงเทพ และล่าสุดณเดชน์ยังได้ออกมาโพสต์ภาพ เปิดโมเมนต์หวานวันครบรอบ จูบปากหวานญาญ่า พร้อมกับแคปชั่นว่า We share happiness throughout the past year. Now we will do it again and again for the rest of our life. I love you at อุรัสยา คนโสดไม่มีที่ยืนแล้วจ้า ทำเอาแฟนๆ คอมเมนต์รัวๆ รวมถึงดาราและเพื่อนซี้อย่างหนุ่มหมากปริญ ที่ยังเข้ามาแซวว่าแต่งเถอะ แล้วณเดชน์ก็รีบตอบกลับทันทีแบบหนักแน่นว่ากำลังจะแต่งครับ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ